ช็อกวงการ เงียบทั้งงาน กีตาร์ต้นข้าว ต้นข้าวพูดกลางเวที สิ่งที่ไม่มีใครรู้มาก่อน สวัสดีค่ะ น้ำฟ้าสุพรรษา ขอต้อนรับเข้าสู่ตอกดราม่า รายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกเบื้องหลังข่าวบันเทิง และความจริงที่ไม่มีใครเคยรู้ ก่อนอื่น ช่องตอกดราม่าขอกราบหัวใจพี่กีตาร์จากหน้าไมค์นี้เลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจที่มีชีวิต ให้เด็กคนหนึ่งกล้าที่จะฝัน และกล้าที่จะเดินต่อ แม้ในวันที่เจอพายุข่าว พายุคำพูด พายุความกดดันนะคะ และเป็นศิลปินที่น่ารักมากคือค่ะ คืนนี้น้ำฟ้าจะพาทุกคนไปเปิดความลับบางอย่าง เรื่องที่แฟนเพลงไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างกีตาร์นิภาพรแชมป์105 สมัย กับต้นข้าวสุปรียา เด็กสาวมหัศจรรย์วัย 13 ปี ความลับนี้ไม่ใช่เรื่องรัก ไม่ใช่ดราม่า แต่เป็นพลังที่ทำให้เด็กคนหนึ่ง กลายเป็นตำนานในวันนี้ และทุกอย่างถูกเฉลยบนเวทีดวลเพลงสัญจร จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คืนนี้เราจะเปิดหมดแบบไม่ตัด ไม่หลบ ไม่หมกเม็ด วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 เวทีดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร ที่ตลาดชัชวรันปทุมธานี เป็นวันที่แฟนเพลงจำนวนมาก ตั้งใจจะมาดูต้นข้าวตัวจริง บนเวที พิธีกรถามต้นข้าวว่า เคยมาปทุมธานีไหม เด็กน้อยตอบเสียงใสว่า เคยมาค่ะ มา2-3 ครั้งแล้วค่ะ คนปทุมธานีมาดูกันเยอะมาก หนูอยากมาทุกวันเลยค่ะ แต่ไม่อยากมาเดี่ยวๆนะคะ อยากมากับรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะ เสียงหัวเราะดังทั้งฮอ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อพูดถึงแรงบันดาลใจ ต้นข้าวพูดถึงกีตาร์นิภาพรทันที เธอเล่าด้วยน้ำเสียงเขินๆว่า ตอนหนูอยู่ในรายการจำเนื้อไม่ได้ค่ะ พี่กีตาร์แอบบอกหนูบ้าง หนูอ่านปากพี่กีตาร์ค่ะ เวลาลืมเนื้อ นี่คือจังหวะที่ทำให้ทุกคนเงียบ เพราะไม่มีใครรู้มาก่อนว่า เด็กอายุ 12 ในตอนนั้น ประคองตัวเองบนเวทีด้วยการอ่านปากพี่กีตาร์ นี่คือความลับที่ไม่เคยถูกพูดมาก่อนจนวันนั้น และคืนนี้น้ำฟ้าจะพาไปลึกกว่าเดิม หลายคนคิดว่ากีตาร์คือรุ่นพี่ และต้นข้าวคือเด็กที่ชื่นชมรุ่นพี่เฉยๆ แต่ในความจริง พี่กีตาร์ไม่ได้เป็นแค่แรงบันดาลใจ แต่เป็นเสาหลักเงียบๆที่คอยผลักดันต้นข้าว ตอนต้นข้าวแข่งเพลง คลื่น ตอนนั้นเธอหลงท่อน เธอเหม่อ กรรมการหลายคนเห็นความกังวล แต่กีตาร์ไม่ตำหนิ ไม่วิจารณ์ แต่พูดกับเด็กน้อยว่า เก่งมากๆค่ะ สดใส น่ารัก เพลงยาก แต่ผ่านค่ะ มันคือคำพูดที่ไม่มีความกดดัน เป็นคำที่พยุงหัวใจของเด็กคนหนึ่ง ตอนที่ทั้งประเทศจับตาเธอ ใน EP 1842 เพลง ขอจองในใจ ต้นข้าวกลับมาแบบนิ่งกว่าเดิม เป๊ะกว่าเดิม แม่นยำกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะเด็กคนนี้จำคำกีตาร์ได้ทุกคำ และหลังจากนั้น พี่กีตาร์คือคนแรกที่กล้าพูดคำนี้ออกมาว่า อีกสัก10 ปี น้องต้นข้าวจะเป็นศิลปินแน่นอนค่ะ คำพูดนั้นกลายเป็นคำทำนาย และวันนี้มันเริ่มเป็นจริงแล้ว ต้นข้าวร้องเพลงอีสาน จุดที่ทำให้กีตาร์อึ้ง ในตอนแข่ง เพลง กลับคำสาอ้าย น้องต้นข้าวเปลี่ยนจากเด็กเมืองกาญจน์ กลายเป็นเด็กอีสานแบบสมบูรณ์ กรรมการอึ้ง ทั้งห้องส่งอึ้ง และพี่กีตาร์ยิ้มทั้งตา กีตาร์พูดว่า เด็กภาคกลางทำลูกคออีสานได้แบบนี้ เก่งมากค่ะ และวันที่สำคัญที่สุดคือวันที่น้องเลือกร้องคุณลำไย กีตาร์ให้คำนี้ เขามีลายเซ็นของตัวเองแล้วค่ะ ไม่ใช่คำชมธรรมดา แต่คือคำว่า ศิลปิน ความลับที่แท้จริงคือ สายตาที่ให้กำลังใจมาตลอด สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือตอนต้นข้าวยังเด็ก ตอนล้ม ตอนลืมเนื้อ ตอนร้องผิด ตอนเกือบหลุดโฟกัส คนที่นั่งลุ้มที่สุด คอยส่งสายตาให้กำลังใจที่สุด คือกีตาร์ นี่คือความลับบนเวทีที่ต้นข้าวเพิ่งเปิดเผยครั้งแรกบนเวทีสัญจร และนั่นคือเหตุผลที่เธอมีวันนี้ ศิลปินสองคนสองยุค แต่หัวใจเดียวกัน กีตาร์คือประวัติศาสตร์ ต้นข้าวคือประวัติศาสตร์บทใหม่ กีตาร์สร้างเส้นทางไว้ ต้นข้าวกำลังเดินต่อ น้ำฟ้าขอพูดตรงๆว่า ศิลปินสองคนนี้ไม่ได้เป็นคู่แข่ง แต่เป็นบทเรียนของกันและกัน ที่ทำให้เวทีลูกทุ่มเปลี่ยนไปทั้งวงการ คำชมคำอวยพรพิเศษ ถึงกีตาร์นิภาพร คุณคือต้นแบบ คุณคือหลักฐานว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร 100 กว่าชีวิตที่คุณเคยพ่ายแพ้ เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกัน แต่วันนี้คุณคือหนังสือเปิดเรียนเล่มใหญ่ ให้เด็กทั้งประเทศได้อ่านค่ะ ถึงต้นข้าวสุปริยา ลูกคือดาวรุ่นใหม่ ไม่ต้องรีบโต ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องสู้กับใคร สู้กับตัวเองเมื่อวานก็พอแล้ว ทุกน้ำตา ทุกแรงกดดัน ทุกเสียงซุบซิบ จะกลายเป็นแสงของเพชร เมื่อถึงวันที่ลูกพร้อมเปล่งประกาย จำไว้คำเดียวว่า คนที่ถูกสกัด คือคนที่กำลังโตเกินกว่าที่เขาจะหยุดได้ คำคมปิดท้ายลิขสิทธิ์ ตอกดราม่า กีตาร์คือแรงบันดาลใจ ต้นข้าวคือแรงผลักดัน และสองคนนี้คือเหตุผลที่วงการลูกทุ่งยังมีวันพรุ่งนี้ที่งดงาม เชิญชวนโหวตและฝากช่อง ก่อนปิดข่าวคืนนี้ อย่าลืมว่าต้นข้าวสุปรียากำลังสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง บนเวทีไทยรัฐอวอร์ด 2025 สาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี เข้าไปที่เว็บไซต์ไทยรัฐ พิมพ์ชื่อต้นข้าวสุปรียา ส่งคะแนนให้เด็กคนนี้ ได้ไปไกลที่สุดเท่าที่หัวใจของเธอพาไป และคืนนี้ พี่น้ำฟ้าขอพูดกับหนูตรงๆ เลยนะลูก อย่าไปสนใจเสียงที่มันดังเกินไป อย่าไปเสียพลังให้กับคำที่ไม่สร้างสรรค์ หนูแค่โฟกัสที่สิ่งที่รักที่สุด เสียงเพลงของหนู แฟนคลับของหนู และความฝันของหนู ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์จะตอบแทนหนูเอง แบบที่ใหญ่เกินกว่าหนูจะจินตนาการได้ด้วยซ้ำ ระหว่างทาง หนูอาจเจอคนที่เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง อาจมีอุปสรรค ขวากหนาม หรือคลื่นน้ำที่ถาโถมเข้ามา แต่จำไว้นะลูก คลื่นแรงมันไม่ได้ทำให้ต้นข้าวจม มันทำให้รากของต้นข้าวลึกขึ้น แข็งแรงขึ้น และทุกแรงกดดันที่หนูกำลังเจออยู่ กำลังเจียระไนให้หนูกลายเป็นเพชรที่ส่องแสงสวยที่สุดในอนาคต และอย่าลืมนะลูก ทุกครั้งที่ขึ้นเวที ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปรบมือ ให้จำไว้ว่า นั่นคือกำลังใจจริง จากคนที่รักหนู โดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลย